สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว ป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้ รถเข้ามาถึงเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ที่จอดรถครับพี่น้อง หนองครับ ขนาบคางด้วยหนองน้ำ ตอนนี้เฮาอยู่บ้านขอนแตกครับ โอ้ ตำบลขอนแตกครับ เห็นตำบลขอนแตก โอ้มันคือกว้างใหญ่ไพศาลดีแท้เป็นอ่างเก็บน้ำครับ โอ้ ล้างรถเบิ่งเด้เนาะมันสิลงไปได้บ่ล่ะพี่น้อง ล้างก็คือสิ หาน้ำให้คือสิเป็นคราบขี้ตมครับ กับรถป๋าโก้มาฮอดแล้วครับ อันนี้รถอาจารย์นักดนตรีก็มาถึงครับ มาถึงเรียบร้อยกำลังพักผ่อนกันครับอาศัย ร่มเย็นครับร่มเย็นสวยๆเลย มื้อนี้ป๋าเอกสิได้หม้องจอดหม้องใดอีกครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ มีวัดให้เราจอดบ่น้อมื้อนี้ <coughs> สถานที่กว้างดีอยู่ครับแต่ว่ากว้างไปด้วยหนองน้ำ พี่น้อง อันนี้รถตู้นอนของฮอตดี้พระเอกฮอตดี้ หม้องเล่นพัด เป็นลาน บ่กว้างพี่น้องมันบ่ไปกว้างกับหนอง ลูกๆพักผ่อนกันครับเป็นศาลาอเนกประสงค์ น่าจะเป็นสวนสาธารณะบ่ผมก็บ่มั่นใจ นี่ครับนี่ก็หนองคือกันครับ เออน้ำนี่สิใสครับหนองนี่น้ำนี่สิใสครับ โอ้บรรยากาศนอนริมหนอง นี่ครับหม้องจอดป๋าเอกมื้อนี้เรา บ่มีวัดจอด โอ้ป๋า รอหยังเดี๋ยวนี้ ป๋าเอก รอหยังครับ บ่มีวัดจอดบ่มื้อนี้หรือกำลังย่างเลาะหาวัดอยู่หรือแนวใด
กำลังหาเราหาทำเล
ฮะ
อุตสาห
อ้าว
อุตสาหหาหมองอุตสาห
ว่ามันเลาะหาวัด
โอ้
เป็นจั่งใด
หาไปเลย ครับ
หนทางมามื้อนี้เป็นจั่งใดครับ
โอ้สุดยอดความโหด
โอ้สำบายเด้อผม
จี พี เอส พอตา จี พี เอส เฮาคือให้ตรงพุ่นน่ะจากแล้วผมมาให้เลี้ยว หยอดเกียร์สองอยู่หั่นเลย
โอ้ ย
เห็นมาพอเฮียปัดตัดหน้าไปปึ๊บโอ้
มาจากไหนติ
คือจวดแต่ว่า
เออ
ทางดีป่ะ
โอ้สุดยอดครับบ่มีตากข้าวทางดีตลอดครับผมเส้นเป็นเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอบางกู่กับอำเภอ
สังขะ
สังขะ เพราะว่าผมผ่านมาผมจำได้ว่าเที่ยวที่แล้วผมแล่นเส้นนี้ผมเห็นอบต.
ขอนแตกอยู่
เอาตัวของแต่อยู่นี่บ่
แม่นอยู่ถนนเส้นใหญ่นี่แหละครับ มันเข้ามานี่มันมีหลายเส้นเด้ผมจอดถามเขาเขาก็ว่าสิเอาทางแบบง่ายๆบ่ว่าซั่น
อืม
เอาง่ายๆครับเอาเจ้าแล่นไปอีกสองกิโลครับว่า
อืม
มาก็เอิดเตือนเลยครับปักธงถาเลยครับ เขาปักธงถาเลยเดี๋ยวขาออกผมก็อยู่ออกเส้นนี้ครับ
เส้นไหนเส้นเก้า
เส้นเก่านี่แหละ รวบรวมเส้นทางแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโล ทั้งเบิด
บ่ไกลดอก ไกลน้อยๆเอง ร้อยยี่สิบสองยี่สิบสองรวมยน โอ้
สิเป็นหยัง
โอ้
รถแหนบนิ่มเนาะ
นี่มันอีดแอดอีดแอดอีดแอด ก็เรียนยามฝนนี่ใครเนี่ยเงียบยิบ
บ่ได้มาแฮงเด้ครับผมสไตล์ผมก็แล่นผู้เดียวผมก็บ่เกินหกสิบห้า เจ็ดสิบ ครับ
เกียร์สองอ่ะแรงเกียร์สอง
โอ้ดีแล้วครับ ได้เล่นเกียร์สอง ผมมีแต่เกียร์ห้าเกียร์หกแล้วครับมาสบายครับถนนเส้นใหญ่ครับถนนมีหมายเลขแต่ว่าเพิ่นมาถนนบ่มีหมายเลขเพิ่นเพิ่นมัก เพิ่นมักแล่นครับทาง บ้าน ในหมู่บ้านเพิ่นมักมักวิวครับ มักวิวนำถนนที่ว่ามีการตากข้าว <coughs> สุดแล้วมื้อนี้ป๋าเอกบ่มีวัดให้จอดครับ เรากำลังหาหม่องปูสาด หาหม่องผูกอูเราอยู่ <coughs> นี่ก็จักมาจังไดนี่ก็ได้ คือจังแลนำก้นผมมาคือจังเห็น หายไปหยังแล่นเข้าไปใน อุทุมพรบ่ป๋า คือจังฮอดแยกไฟแดงแล้วไปไสคือคือที่แรกก็เห็นนำก้นผมอยู่
เออก็มาปังกูเนี่ย
ก็เข้าใจอยู่ไปเลี้ยวเข้าไปในอุทุมพรอยู่บ่
แม่น
เข้าไปปั๊มน้ำมันบ่ครับ
บ่
อ้าว
ไปปังกูผมมาปังกูนี่นะ
โอ้หมายถึงว่าแล่นเส้นอุทุมพรปางกู
แม่น
โอ้มันหลายเส้นเนาะครับเนาะอ้าว
นี่นี่นี่
จัดไป
ก็มาเส้นเดียวกันกับพยุทธ์ล่ะ
เห็นเข้ามาเลย
บ่
ซุ่มนี่มาด้วยกันมาเลยขั้นมา
โอ้มัน
บ่ว่าแต่ไทเฮาดอกระเบียบประถมมานํกันหมดล่ะ
บ่
บ่นี่ซุ่มเวทีนี่ก็มานี่ไปอดีตไปอดีตไทยอยู่นี่
โอ้ย
นี่ไปอดีตไทยน้ำด่ากันมาเนี่ย
เออเอา
กองยังกองยังเกียร์สองกันอยู่นี่
<laughs>
<laughs> ผมจอดตั้งกองเลยแล้วเนาะ
โอ้เมื่อเมื่อเส้นเก่าเด้อครับเด้อ
ได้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 ครับได้
เออไปเส้นเก่าเอาเอาเอาคลิปอีก
ถ้าไปใส่ไปทำคืนแก้ว
แม่นคำเขียนเทื่อก็เส้นเก่านั่นล่ะเฮาก็แล่น ลวงไอ้ มหาชนะชัยข้ามมหาชนะชัยปึ๊ดโลดแล้ว คำเขื่อนแก้วมื้ออื่น แต่ว่าบัดสิออกจากนี้ไปหา ปางกูก็แล่นเส้นเก่านั่นแหละครับผู้มัก
แม่นครับ
ธรรมชาติ
แม่นครับแม่นแม่น
ผู้มักธรรมชาติก็แล่นเส้นเก่าผมบ่มักธรรมชาติดอกผมสิแล่นเส้นใหญ่ดอกครับ
แต่ผู้สาวที่บ้านหลายๆเนี่ยมันยกสายไฟซอยอ่ะ
โอ้ โอ้รสชาติของชีวิตเลยเนาะยกสายไฟแล่นไปนำยกสายไฟไปนำ
ที่กับเราต้องความหมดเลย
เออ ผมเห็นอยู่อ้าวป๋านัดเราขึ้นแล้วเลี้ยวเขาอุทุมพรแล้วเราสิไปวัดถ้ำมันนั่นบ่จังวะ วัดป่าถ้ำอะไรวะที่นักทัศนศึกษาเขาเที่ยวดีๆฮะ
ก็มันไกลกว่าเนาะ มันไกลกว่าเนาะ
โอ้มันไกล
ให้รถผู้ใดเรียนเลี้ยวไปคือกันเจ้าของตรงมา ของบ่เลี้ยวเขา
มันไกลมันไกลไปจอดอยู่ไสคือโดนแท้คือมาน้ำกล
ยังว่ายกสายไฟเหรอ
โอ้ยงสายไฟเอาโอเค
เส้นน่ะมันน้อยอยู่แล้วเด้ แม่นบ่
อืมครับ
ผมว่าเส้นหลังหลังปทุมพรนี่เส้นน้อยไอ้ข้ามทางรถไฟไปน่ะ
อุทุมพรมันไปออกมันมาออกไสผมก็ยังอยู่มาออกไสออกบางกัว
แม่นแม่น
เอามา
อยู่ไส
ตู้แบตเตอรี่
สถานที่กว้างครับกว้างอีหลีครับพี่น้องครับหนอง หนองนี่กว้างแห้งครับสองหนอง
เอามีผมกับพออยู่สองคันนั่นแหละลุยที่ตมอ่ะ
อืม เอา
เขาจะทางแม่หดน้ำไหม
ว่าบ่เป็นเลย เอามันก็เข้าหดน้ำนี่มันก็เข้ามาในสังขะละตัวล่ะ
ก็นั่นล่ะ
มันสิฮอดสังขะละตัวสิฮอดบ้านเขาละตัวนั่น
โตมเต็มอยู่ในคันเกียร์คำน้องน้องน้องมา
อื
ยานขี้ต้มดีขึ้นกลางรถ
ม อืมครับเอา รายงานสถานการณ์ไว้ส่ำนี้พี่น้องช่องป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับ รถบัสเฮามาฮอดจอดถึงเบิดทุกคันแล้วครับผมแต่ว่าอุปสรรคในการเดินทางก็คือเพิ่นแวะตากข้าวซอยชาวบ้านอยู่ครับ
เออผู้สาวงาม
เออบางคนก็ตากข้าวซอยชาวบ้านบางคนก็
ผู้สาวงามผู้สาวงาม
ไอ้ต่อสายไฟซอยชาวบ้านอยู่ครับ
การไฟฟ้า
เป็นรสชาติของชีวิตครับ
การการไฟฟ้ามาเอง
การไฟฟ้ามาเองครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาทุกรูปแบบครับ
ดูครับดูแต่เราก็แยกกันแตกกันได้
เดี๋ยวแต่ไปสิมาครับตาม จี พี เอส จี พี เอส ผลสิดวงดี
นี่ของไฟเด้งเป็นตัวทีตัวเด้งแต่ละคน
อืม ครับผมขอบคุณทุกการที่การของคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ